ค่ะ สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ อันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะอันนี้คุณพัชระนะคะ ก่อนปลูกผมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังเสร็จทันทีกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สลับนะครับ
อันนี้หลัง <laughs> เสร็จทันทีนะคะ ตอนทำเป็นยังไงบ้างคะคุณพัชระ เจ็บเยอะไหม
ตอนทำไม่ รู้สึกเจ็บครับจะมีเจ็บนิดหน่อยตอนฉีดยาชานะครับ
มีแค่นั้นเนาะไม่มีอะไรเลยเนาะ
ใช่ จนเสร็จมาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยครับ
โอเค เห็นกราฟแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็ที่ตัดสินใจเลือกคลินิกนี้เพราะว่าดูรีวิวมาแล้วว่าค่อนปลูกกับค่อนข้างแน่นครับ
โอเคเดี๋ยวเราเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ
อืมโอเคค่ะ
อันนี้ก่อนปลูกนะคะ ก็มีปัญหาช่วงนี้เลย นี่เลยนะคะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับแล้วก็
ค่ะ
ยังไงเราก็ฝากเพื่อนๆนะครับคลินิกด้วยนะเพราะว่าพี่ๆแล้วก็คุณหมอเนี่ยบริการดีมากๆเลยเหมือนคนในครอบครัวเลยครับ
อือฮึ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ